ต่อกล้องนี้นะครับ
สามเป็นราชกุศลนะครับปล่อยสัตว์น้ำกรมประมง ผมปล่อยตรงนี้แหละเดี๋ยวก็วิ่งมาลงไปนะ
กราบนมัสการพระครูประหลัดสุพจน์สุภจิตโจเจ้าวาดวัดบางเดือ
ก๋วยเตี๋ยวโบราณ คุณนกลาดพร้าว ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ เดินทางมาถึงแล้ว ผมขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงครับและเจ้าหน้าที่ส่วนของอำเภอลุงกลางมโนเจ้าอาวาสวัดนิเทศราชประดิษฐ์นะครับก็มีท่านนายก
สังฆนังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะนาสายาปริตังปรุตมังคลัง
ตวานะเมตังสเมตาภทัน ตาอวิจิตติตาปริตังปนัน ตุ สัพเพกาเม
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนาสห ปัญ ท่านเดินทางมาถึงขอบคุณท่านมากเลยครับทั้งสองท่าน จับพร้อมๆกันเลยนะครับจับพร้อมๆกัน เมื่อจับดอกไม้พาดอกไม้พร้อมเพรียงกัน กับนิมนต์พระปลัดทวีทรัพย์สันตมโนเจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์ถวายจตุปัจจัยไตรธรรม แด่ท่านพระครูสุวรรณบรการด็อกเตอร์เจ้าหน้า แผ่นพับนาวาวังนะครับให้ไปอ่านนะครับช่วยถือนะครับอาหารครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยยกให้ยายแกหน่อยครับช่วยยกนิเทศ เข้าบันทึกภาพนะครับ ขอถ่ายเลยไม่ต้องรอครับ
มา เดี๋ยวบอกเด็กลง
อย่าเพิ่งกลับนักเรียนอย่าเพิ่งกลับนั่งก่อนอย่าเพิ่งกลับ
2 3อีกหนึ่งรูปนะคะ1 2 3
ไม่รู้จะมีใครได้น้อยกว่านี้ไหม
ไม่ได้เขาไปหรือเปล่า
พอค่าเทอมไหมลูก
เมกกี้ได้เท่าไหร่
พอค่าเทอมเปล่า
เมกกี้ได้สีเขียว
พอค่าเทอมไหมลูก ถ้าไม่มี
อย่างนี้ลูกอย่างนี้ลูกไม่พอ
ไม่พอค่าเทอมหันหน้าไปนู้นลูก
อาจารย์หมดแล้ว
อาจารย์หมดแล้วเหรอ
อาจารย์หมดแล้ว
หมดตังค์แล้วเหรอ
หมดแล้ววันนี้หมดแล้ว สภาพมัน
ไม่จะเติมไหมหรือว่าเงินหมดแล้ว
เงินหมดแล้วไอ้เอาดี
ไม่เงินหมดจากตัวจะไปติดขัดพูดจา
หมดแล้วค่ะ
หมด เฮ้ยบอลเดี๋ยว
เอาเองคนเท่าไหร่ลูก เอาคนเท่าไหร่ดี ไหนบอกอาจารย์กับอาจารย์ครับขอเงินอีกครับ
ปีหน้าปีหน้า